Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to
เต้นนี่ล่ะเธอ
คือฮอนค่ะ
you.
เต้นด้วยเต้นด้วย
อ่านเอาสี่โค้ก cover
cover เลยเอาเขาลองกินเขาลองกินอันเขาลองสักหน่อย
เมื่อกี้ฉัน cover แล้ว
เออทำไมร้องรอบ
แค่
เอารอบ
เดียว
โอ้ยเราสั้นนั่นแหละสั้นๆ
เดียว
อีเก่งมึงอิจฉาใช่ไหมล่ะ
เอออีเก่งมาเหรอ
เลิศ
เราแค่นั้นแหละสั้น
เอ
เอ๊
ขอให้ได้ขอให้โดน
ว่าแล้ว
ห่อนสิตาย
อุ้ยโทษ
อ้าวไฟไม่ติด
คุณไม่สวยมาทำไมอ่ะ
ๆวันนี้
ไม่ใช่หรอก
มันไม่ได้กลับห้อง
เธอรู้ไหมเธอรู้ใช่ไหม
คิดถึงมึงเลย
ตามแค่มาทวงข่าว
เธอรู้ใช่ไหม
รู้
ฉันว่าเธอรู้
โอ๊ยจะไม่รู้ได้ยังไง
กูบอก
นั่งนั่ง
คิดหน้าวันอาทิตย์เด้อเออ
เพราะว่าไม่มีใครไป อวยพรนางนางเลยในเฟซ
วันอาทิตย์
ใช่ไหม
สรรพสิทธิ์หายไปทั้งวันเลย น้ำบอกว่ากูยิ้มอิ่มเดี๋ยวมาถามหาช้อนอยู่ไหนวะสัส
อะไรด้วยเนาะ
ถ่ายรูปหน่อย
ฉันตามกู
อย่าตีกู